แม่คิดมาดีแล้ว แม่อยากให้ธิดาไปทำตามสัญญาที่แม่เคยให้ไว้กับคุณรวิทย์ ธิดาต้องรีบกลับเมืองไทย แล้วก็ไปเป็นสาวใช้ในตระกูลพิพัฒน์พงศ์
นี่เธอ
สวัสดีค่ะธิดาค่ะ เป็นสาวใช้คนใหม่ของคฤหาสน์พิพัฒน์พงศ์
สาวใช้คนใหม่ ฉันจำเธอได้ยายธิดารัตน์
ฉันชื่อคุณธิดา คุณธิดา
ถ้ายังอยากอยู่ที่นี่ต่อ ต่างคนต่างอยู่
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ก็ฉันถูกสั่งมาให้ดูแลนาย
ฮะ
เป็นสาวใช้ของที่นี่ ต้องเก่งทุกอย่าง แต่ถ้าไม่ได้เรื่องก็อยู่ที่นี่ไม่ได้
คนอย่างคุณธิดา แพ้ไม่เป็นอยู่แล้วค่ะ ภารกิจนี้ต้องสำเร็จ เตรียมเจอกับสาวใช้ดิลิเวอรีได้เลย
สาวใช้ดิลิเวอรี เริ่มจันทร์ที่ 3 กรกฎาคมนี้เวลา 6:45 น.ห้ามพลาด